สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะครูจริยาพรทรัพย์เมฆนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูจริจะมาสอนเรื่อง การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักมีทดนะคะ การคูณคือการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกันนะคะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลัก ต้องคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วคูณในหลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับนะคะ ถ้าผลคูณในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักมีการทดนะคะ จากสถานการณ์ครูซื้อเครื่องทำน้ำเย็นสองเครื่อง ราคาเครื่องละ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเครื่องทำน้ำเย็นแต่ละเครื่องมีราคาเท่ากันนะคะ ราคาเครื่องละ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท ครูต้องจ่ายเงินซื้อเครื่องทำน้ำเย็นเท่าไหร่นะคะ เราสามารถเขียนในรูปการคูณได้ สอง คูณด้วย สามพันแปดร้อยหกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สอง คูณด้วย สามพันแปดร้อยหกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากสถานการณ์จะได้ สอง คูณด้วย สามพันแปดร้อยหกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาดูการคูณแบบแนวตั้งกันนะคะ เขียนหลักให้ถูกต้องนะคะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า คูณด้วยสองนะคะ ใส่เลขให้ตรงหลัก มาดูการคูณขั้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ คูณในหลักหน่วย สอง คูณห้าหน่วย ได้ สิบหน่วยนะคะ หรือหนึ่งสิบกับศูนย์หน่วย เขียนศูนย์ในหลักหน่วยนะคะ และทดหนึ่งในหลักสิบ ต่อไปมาดูการคูณขั้นที่สองนะคะ คูณในหลักสิบ สอง คูณหกสิบ ได้ สิบสองสิบนะคะ รวมกับตัวทดอีกหนึ่งสิบ เป็นสิบสามสิบ หรือหนึ่งร้อยกับสามสิบนะคะ เขียนสามในหลักสิบ และทดหนึ่งในหลักร้อย ต่อไปมาดูการคูณขั้นที่สามนะคะ คูณในหลักร้อย สอง คูณแปดร้อยได้ สิบหกร้อยนะคะ รวมกับตัวทดอีกหนึ่งร้อยเป็นสิบเจ็ดร้อยหรือ หนึ่งพันกับเจ็ดร้อยนะคะ เขียนเจ็ดในหลักร้อยและทดหนึ่งในหลักพัน ต่อไปมาดูการคูณขั้นที่สี่นะคะ คูณในหลักพัน สอง คูณสามพันได้หกพัน รวมกับตัวทดอีกหนึ่งพันเป็นเจ็ดพันนะคะ เขียนเจ็ดในหลักพัน จะได้ สองคูณสามพันแปดร้อยหกสิบห้า เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ ดังนั้น ครูต้องจ่ายเงินทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ มาดูการคูณแบบแนวตั้งนะคะ เขียนหลักให้ถูกต้อง หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย ห้า ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ มาดูการคูณขั้นที่หนึ่ง คูณในหลักหน่วยนะคะ ห้าคูณเก้าหน่วยได้ สี่สิบห้า หน่วย หรือ สี่สิบ กับ ห้า หน่วยนะคะ เขียน ห้า ในหลักหน่วย และทด สี่ ในหลักสิบ นะคะ ต่อไปมาดูขั้นที่สอง คูณในหลักสิบนะคะ ห้าคูณสองสิบได้ สิบ สิบ นะคะ รวมกับตัวทดอีก สี่สิบ เป็น สิบสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย กับ สี่สิบ นะคะ เขียน สี่ ในหลักสิบ และทด หนึ่ง ในหลักร้อย มาดูการคูณขั้นที่สามกันนะคะ คูณในหลักร้อย ห้าคูณหนึ่งร้อยได้ ห้าร้อย นะคะ รวมกับตัวทดอีก หนึ่งร้อย เป็น หกร้อย เขียน หก ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูการคูณขั้นที่สี่ คูณในหลักพัน ห้าคูณสามพันได้ สิบห้าพัน นะคะ หรือ หนึ่งหมื่น กับ ห้าพัน เขียน ห้า ในหลักพัน และทด หนึ่ง ในหลักหมื่น หลักหมื่นไม่มีตัวคูณนะคะ ใส่ หนึ่ง ในหลักหมื่น ดังนั้น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูณด้วย ห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะ
ครูจรีได้อธิบายขั้นตอนการคูณตามค่าประจำหลักแต่ละหลักวิธีที่ละเอียด ให้นักเรียนเข้าใจหลักการที่ถูกต้องแล้วนะคะ
ต่อไปครูจรีจะมาสอนการคูณโดยใช้ภาษาที่ทำให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณดังนี้ วิธีทำนะคะ เขียนหลักให้ถูกต้อง หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วย ห้า ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ เรามาคูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย ห้าคูณเก้า ได้ สี่สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วย และทด สี่ ในหลักสิบนะคะ ต่อไปมาดูการคูณที่หลักสิบ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า บวกทดอีก สี่ เป็น ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่ เก้า ที่ผลลัพธ์ในหลักสิบ และทด สอง ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาคูณที่หลักร้อย ห้าคูณสี่ได้ ยี่สิบ นะคะ บวกทดอีก สอง เป็น ยี่สิบสอง ใส่ สอง ที่ผลลัพธ์ในหลักร้อย และทด สอง ในหลักพันนะคะ ต่อไปมาคูณที่หลักพัน ห้าคูณสองได้ สิบ นะคะ บวกทดอีก สอง เป็น สิบสอง ใส่ สอง ที่ผลลัพธ์ในหลักพัน และใส่ หนึ่ง ในหลักหมื่นนะคะ เพราะหลักหมื่นไม่มีตัวคูณ ดังนั้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วย ห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ตอบ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณด้วย เจ็ด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณดังนี้ วิธีทำนะคะ เขียนหลักให้ถูกต้อง หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณด้วย เจ็ด นะคะ ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ เรามาคูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด นะคะ ใส่ แปด ที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วย และทด สอง ในหลักสิบ ต่อไปมาคูณที่หลักสิบนะคะ เจ็ดคูณเจ็ดได้ สี่สิบเก้า บวกทดอีก สอง เป็น ห้าสิบเอ็ด นะคะ ใส่ หนึ่ง ที่ผลลัพธ์ในหลักสิบ และทด ห้า ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาคูณที่หลักร้อย เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า บวกทดอีก ห้า เป็น สี่สิบ นะคะ ใส่ ศูนย์ ที่ผลลัพธ์ในหลักร้อย และทด สี่ ในหลักพันนะคะ ต่อไปมาดูการคูณในหลักพันนะคะ เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด บวกทดอีก สี่ นะคะ เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ที่ผลลัพธ์ในหลักพัน และใส่ สอง ที่ผลลัพธ์ในหลักหมื่น เพราะหลักหมื่นไม่มีตัวคูณนะคะ ดังนั้น สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณด้วย เจ็ด เท่ากับ สองหมื่นห้าพันสิบแปด นะคะคำตอบคือ สองหมื่นห้าพันสิบแปด นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ สองพันสามสิบสี่ คูณด้วยแปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แสดงวิธีการหาผลคูณดังนี้ วิธีทำ เขียนหลักให้ถูกต้อง หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ สองพันสามสิบสี่ คูณด้วยแปดนะคะ ใส่เลขให้ตรงหลัก เรามาดูการคูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วย แปดคูณสี่ได้ สามสิบสอง นะคะ ใส่สองที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วย และทดสามในหลักสิบ ต่อไปมาคูณที่หลักสิบนะคะ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ บวกทดอีกสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ ใส่เจ็ดที่ผลลัพธ์ในหลักสิบ และทดสองในหลักร้อย ต่อไปมาดูการคูณที่หลักร้อยนะคะ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ บวกทดอีกสองเท่ากับสอง ใส่สองที่ผลลัพธ์ในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาคูณที่หลักพัน แปดคูณสองได้สิบหก ใส่หกที่ผลลัพธ์ในหลักพัน และใส่หนึ่งที่ผลลัพธ์ในหลักหมื่นนะคะ ดังนั้น สองพันสามสิบสี่ คูณด้วยแปด เท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ คำตอบคือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักมีการทดนะคะ ลองทำดูหนูทำได้ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง สี่พันหกสิบห้า คูณด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะ อย่าเพิ่งตอบคุณครูนะคะ ข้อก หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ข้อขอ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ข้อคอ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ นะคะ เลือกข้อไหนคะนักเรียน ข้อไหนถูกต้องคะ ข้อที่ถูกคือ ข้อคอค่ะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ นะคะ เก่งมากค่ะ มาดูวิธีการคิดนะคะ สี่พันหกสิบห้า คูณด้วยสี่นะคะ คูณหลักหน่วยก่อนนะคะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ ใส่ศูนย์ที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วย และทดสองในหลักสิบ ต่อไปมาดูการคูณในหลักสิบนะคะ สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่นะคะ บวกทดอีกสองเป็นยี่สิบหกนะคะ ใส่หกที่ผลลัพธ์ในหลักสิบ และทดสองในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูการคูณในหลักร้อยนะคะ
สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์บวกทดอีกสองเป็นสอง ใส่สองที่ผลลัพธ์ในหลักร้อยนะคะ
ต่อไปมาดูการคูณที่หลักพันนะคะ สี่คูณสี่ได้ ได้สิบหกนะคะ ใส่หกที่ผลลัพธ์ในหลักพันและใส่หนึ่งที่ผลลัพธ์ในหลักหมื่นนะคะคำตอบก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ลองทำดูหนูทำได้ เลือกคำตอบที่ถูกต้องมาดูข้อสองกันเลยนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนมาช่วยกันคิดนะคะ อย่าเพิ่งตอบคุณครูนะคะ ข้อก เก้าพันแปดร้อยสามสิบสี่ ข้อข เก้าพันแปดร้อยสามสิบหก ข้อค เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด นะคะ ข้อไหนคะนักเรียนช่วยกันคิดสิคะ คำตอบที่ถูกคือข้อ ข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกคือข้อขอไข่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ข้อขอไข่นะคะ เก้าพันแปดร้อยสามสิบหก นะคะ มาดูวิธีการคิดนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วยสี่ เรามาคูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะ สี่คูณเก้าได้สามสิบหกนะคะ ใส่หกที่ผลลัพธ์ในหลักหน่วย และทดสามในหลักสิบนะคะ ต่อไปคูณในหลักสิบนะคะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบนะคะ บวกทดอีกสามเป็นยี่สิบสามนะคะ ใส่สามที่ผลลัพธ์ในหลักสิบ และทดสองในหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูการคูณในหลักร้อย สี่คูณสี่ได้สิบหกนะคะ บวกทดอีกสองเป็นสิบแปดนะคะ ใส่แปดที่ผลลัพธ์ในหลักร้อย และทดหนึ่งในหลักพัน ต่อไปมาดูการคูณในหลักพันค่ะ สี่คูณสองได้แปดนะคะ บวกทดอีกหนึ่งเป็นเก้า ใส่เก้าที่ผลลัพธ์ในหลักพันนะคะ คำตอบคือ เก้าพันแปดร้อยสามสิบหก เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ
สรุปนะคะ การคูณคือการนับเพิ่มครั้งละเท่าๆกัน การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลัก ต้องคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วคูณในหลักสิบ หลักร้อย และหลักพันตามลำดับ ถ้าผลคูณในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไป ทางซ้ายมือนะคะ การบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือ แบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เฉพาะส่วนการศึกษา ไอ พี ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์ สสวท เล่มหนึ่ง หน้า สองร้อยสี่สิบสอง นะคะ สำหรับวันนี้ครูจริสวัสดีค่ะ